รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับกับรายการ The Diary วันนี้นะครับผมเตรียมนะครับโอ้โหต้องบอกเลยว่าสถานที่ท่องเที่ยวสวยๆนะครับร้านอาหารที่อร่อยๆรวมไปถึงห้องพักที่ต้องบอกเลยว่าบรรยากาศดีมากๆจะเป็นที่ไหนไปรอชมกันได้เลยครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ The Diary มีดีที่เดินทางนะครับกลับมาเจอกับคุณผู้ชมแล้วนะครับช่วงพฤหัสแบบนี้นะครับเราจะพาคุณผู้ชมนะครับไปเที่ยวในประเทศไทยกันซึ่งสัปดาห์นี้นะครับเรายังอยู่กันที่จังหวัดเลยนะครับที่เชียงคานนะครับมีสถานที่ท่องเที่ยวนะครับมีที่พักบรรยากาศดีๆรวมไปถึงร้านอาหารด้วยจะมีที่ไหนบ้างนะครับอย่าเสียเวลากันเลยไปชมกันเลยครับ คุณผู้ชมครับนี่นะครับเรามาเชียงคานทั้งทีนะครับเราต้องมาดูแหล่งท่องเที่ยว local local กันหน่อยนะครับนั่นก็คือถนนเชียงคานอ่ะซึ่งจริงๆตอนนี้นะครับก็เวลาประมาณหกโมงกว่าๆนะครับก็ที่ร้านแต่ละร้านเนี่ยเขาก็เริ่มเปิดกันแล้วไปเดี๋ยวเราไปลองเดินดูแล้วกันนะครับว่าที่เชียงคานมีอะไรเจ๋งๆบ้างแล้วกันนะครับ เท่าที่เห็นนะก็จะมีพวกเสื้อผ้านะครับที่เป็นเหมือนของที่ระลึกนะครับว่าเราเนี่ยได้มาเที่ยวที่เชียงคานแล้ว สวัสดีครับสวัสดีครับร้านอะไรครับเนี่ย
ชื่อร้านระลึกค่ะระลึกณเชียงคาน
ร้าน ร้านลึกนะเชียงคาน ไหนเอ่ยอ่าขายอะไรครับ
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเอ่อของฝากของที่ระลึก เน้นเป็นเสื้อยืดเป็นหลักค่ะ
อ๋อนี่มันเสื้อยืดเป็นหลักนะครับ
ใช่ ค่ะ
มีตัวไหนคอลเลกชันใหม่ครับแบบใหม่ล่าสุด
นี่เลยค่ะ นี่เลยค่ะ
ไหน อยู่นี้อ่ะอันนี้ใหม่ล่าสุดเลยไปเดี๋ยวเราพาทุกคนไปเดินดู บรรยากาศรอบๆแล้วกันนะครับเพราะว่านอกจากเอ่อเสื้อผ้าอะไรพวกนี้แล้วเนี่ย ของกินก็มีเหมือนกัน เจอ ของโปรดของผมนะครับ <laughs> นั่นคือ แมลงสวัสดีครับป้าแม่สวัสดีครับ ขาย อุ้ยอันนี้ไม้ละสิบบาทเหรอ อ่ะนี่จะให้ดูจะให้ดูคุณผู้ชมครับ ดักแด้ครับ ดักแด้ผมเอาดักแด้อันนี้หอยอะไรครับ หอยเชอรี่หอยเชอเดี๋ยวรอเดี๋ยวรอคุณพี่เขาทำให้เสร็จก่อนแล้วกันนะครับ ต้องมาเอ่อเดินเที่ยวอะไรอย่างนี้นะครับเพราะว่าคุณจะได้บรรยากาศนะครับความเป็นอ่า local ของเขานะครับอ่ะดูกันนี้อะไรอ่ะ หอยข้าวจี ไม้ละสิบบาทเองเหรอครับ โอเคอ่ะ โอเค ได้มาแล้วครับ เอ่อจากร้านแรกนี่ยังกินไม่หมดเลยนะครับเนี่ย <laughs> เสื้อผงเสื้อผ้าเขาขายกันเยอะนะครับ นี่ครับมีนักท่องเที่ยวนะครับมาซื้อถุงเท้ากลับบ้านไปไปงั้นเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศโดยรอบกันแล้วกันครับ ต้องบอกนะครับว่าสถานที่นี้น่ารักมากจริงๆนะครับใครที่ มาเที่ยวที่เชียงคานนะครับต้องมาเดินเลยแล้วก็ช่วงนี้นะครับเดี๋ยวผมขอไปกินขนมพวกนี้ก่อนช่วงหน้ามีร้านอาหารรออยู่จะเป็นร้านอะไรเจอกันช่วงหน้าครับ เป็นอีกหนึ่งที่นะครับที่น่าสนใจนะครับแล้วก็เพลิดเพลินไปกับบรรยากาศได้เลยช่วงหน้าเดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมเนี่ยไปหาอะไรทานกันต่อจะเป็นอาหารแบบไหนเจอกันช่วงหน้าครับ
สนับสนุนโดย บริษัท ไทยเบฟเวอเรจ จำกัด มหาชน ขนมอบกรอบตราโฮมี่ โฮมี่ อร่อยใครใครก็รู้
คุณผู้ชมครับและตอนนี้นะครับเรายังอยู่ที่เชียงคานนะครับใกล้ๆกับถนนคนเดินมีอีกหนึ่งร้านนะครับที่บอกเลยว่าบรรยากาศดีมากมองวิวแม่น้ำโขงนะครับตอนนี้ผมอยู่กับพี่แนนนะครับพี่แนนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พี่แนนจากร้านอะไรครับพี่
จากร้าน Smile at Chiangkhan นะคะ ร้านเราอยู่ตั้งอยู่ที่ซอยสองค่ะริมน้ำโขงเลยนะคะ
ครับ ต้องบอกนี่คุณผู้ชมถ้ามองไปฝั่งทางนู้นเนาะพี่แนนเนาะ
ค่ะใช่ค่ะ
บรรยากาศคือเห็นวิวแม่น้ำโขงเต็มๆเลย
ใช่ค่ะใช่
โหเหมาะมากก่อนอื่นต้องถามก่อนว่า Smile at Chiangkhan เปิดมานานหรือยังครับ
เอ่อของเราเปิดได้ประมาณหกปีนะคะห้าถึงหกปีค่ะใช่ค่ะ
อ๋อหกปีแล้ว อ่าแล้วอาหารที่ขายนี่เป็นประเภทอะไรบ้างครับ
เราจะเน้นนะคะคือเป็นอาหารไทยทั่วไปแล้วก็จะแทรกด้วยอาหารพื้นบ้านนะคะที่ท้องที่มีนะคะที่คนต่างพื้นที่ต่างภูมิภาคเข้าถึงได้ไม่ไม่พื้นบ้านจ๋าจนเกินไป
อืม อ่า ครับ อ่ะเดี๋ยวให้พี่แนนนะครับมา ค่อยๆบอกเมนู ขึ้นชื่อของที่นี่หน่อยดีกว่าครับพี่แนนเริ่มจากเมนูไหนดีครับพี่
ได้ค่ะได้ เอ่อถ้าเป็นเมนูพื้นบ้านเริ่มจากพื้นบ้านก่อนนะคะนี่คือแจ่วมะกอกนะคะที่บอกเป็นเมนูพื้นบ้านนะคะวันนี้จัดเสิร์ฟในรูปแบบที่เป็นเหมือนอินเตอร์ขึ้นมานิดนึงนะคะ
ครับ อ๋อ ก็เลยเป็นไข่ที่ฝานมาแบบนี้เลย
ค่ะใช่ค่ะแต่รสชาติยังคงความดั้งเดิมอยู่นะคะ
ครับ
จะค่อนข้างนวลๆนะคะความเปรี้ยวของมะกอกก็ไม่ได้จ๋าเกินไปนะคะแล้วก็ความเอ่อเป็นพื้นบ้านก็ไม่ไม่หนักเกินไป
ครับ อืมแจ่วมะกอกไปแล้วนะครับเมนูถัดไปอันนี้แล้วกันครับ
ค่ะ อันนี้เป็นปลาช่อนลุยสวนนะคะปลาช่อนลุยสวนตัวนี้สูตรของเราเป็นสูตรน้ำพริกเผานะคะแล้วก็เราใช้เครื่องเนี่ยครบเครื่องเลยค่ะหั่นเป็นลูกเต๋าก็จะมีขิงตะไคร้ซอยนะคะแล้วก็มีถั่วลิสงแล้วก็พริกซอยนะคะลงในนี้เรียบร้อย
ครับ อืม ครับ อ่า เมนูปลาลุยสวนไปแล้วนะครับคุณผู้ชมครับมาที่เมนูถัดไปดีกว่านี้น่าจะปลาเหมือนกัน
ค่ะตัวนี้เป็นปลาคลังนะคะผัดฉ่าค่ะ
ปลาคัง ครับ อืม
ของที่ร้านเราซอยเอาเฉพาะเนื้อล้วนๆนะคะมาผัดฉ่ารสชาติกลมกล่อมค่ะตัวนี้ครบเครื่องกระชายกลิ่นหอมด้วยค่ะตัวนี้
ครับ แปลว่าไม่มีก้าง
ไม่มีก้างค่ะเราใช้ส่วนเนื้อล้วนๆมาผัดใช่ค่ะ
ครับโอ้ย อันนี้รับประทานง่ายเลยนะครับปลายังไม่หมดนะครับอันนี้อยู่ข้างหน้า
ตัวนี้ต้องแนะนำเลยค่ะปลาตัวนี้นะคะเป็นปลาท้องท้องที่
ครับ อืม
ในพื้นถิ่นของเชียงคานเลยนะคะปลานี้คือพื้นบ้านจะเรียกว่าปลาจอกนะคะ
ครับคือ ปลาจอก
ปลาจอกเนี่ยจะตัวใหญ่มากนะคะยิ่งตัวใหญ่เนื้อยิ่งอร่อยเพราะฉะนั้นเราต้องเอ่อมาหั่นเป็นชิ้นๆเพื่อที่จะทำเป็นจานๆอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ อ่า อ๋อ โอ้โหเมนูปลานะครับสามเมนูไปแล้ว
ค่ะ
ต้มนี่ผมว่าก็ปลาอยู่
ใช่ค่ะต้มนี่ก็จะเป็นเอ่อยอดฮิตของทุกโต๊ะอะนะคะจะต้องมีอาหารน้ำสักหนึ่งอย่างทีเนี้ยที่เราแนะนำก็คือจะเป็นต้มยำปลาน้ำโขง
ครับ อืม
นะคะเป็นน้ำใสนะคะจะ
ครับ
คนสูงอายุก็ซดง่ายคนวัยรุ่นก็ซดง่ายนะคะ
ครับรู้สึกจะเป็นปลาคังหรือเปล่าครับ
ใช่ค่ะที่นี่ก็จะเน้นหลักเป็นปลาคังเพราะว่าลูกค้าส่วนใหญ่จะเอ่อเน้นปลาหนังเป็นหลักนะคะค่ะจะไม่ค่อยชอบกินก้างปลาที่มีก้างเยอะอย่างเงี้ยค่ะ
นี่เป็นปลาคัง อ่า ครับมาที่เมนูสุดท้ายดีกว่านะครับเห็นมีของทอดอะไรไปเยอะแล้วเรามาทานผักกันหน่อยดีกว่า
ค่ะ
อันนี้ชื่อเมนูว่าอะไรครับพี่แนน
อันนี้เป็นปอเปี๊ยะโบราณนะคะปอเปี๊ยะโบราณนี่เป็นสูตรของทางร้านนะคะสูตรของคุณปู่คุณย่าทำกันมานี่แหละค่ะ
ครับ
ค่ะตอนนี้ก็รวมครบเครื่องค่ะหมูแน่นผักแน่นเส้นไส้เอ่อเส้นแน่นนะคะเห็ดแน่นค่ะบวกกับน้ำจิ้มนะคะที่เป็นน้ำจิ้มสูตรเข้มข้นพิเศษก็คือเราเคี่ยวเอ่อน้ำตาลเคี่ยวเอ่อมะขามเปียกแท้ๆไปเลยอย่างเงี้ยค่ะพร้อมกับผักสดตามฤดูกาลค่ะ
อ่า ครับ อืม ครับ อ่าและทั้งหมดนี้นะครับก็คือหกเมนูที่พี่แนนนะครับ recommend ให้สำหรับใครนะครับที่มาเที่ยวที่เชียงคานนะครับได้มาลองรับประทานกัน
ค่ะ ค่ะ
สำหรับวิธีการเดินทางล่ะครับพี่แนนช่องทางการติดต่อเผื่อคุณผู้ชมดูอยู่แล้วมาเที่ยวเชียงคานอยากจะมาทานตามเราครับพี่แนน
ค่ะ ได้ค่ะค่ะใครที่มาถึงเชียงคานนะคะพอมาถึงเชียงคานจะเจอสามแยกนะคะให้ เลี้ยวซ้ายมือนะคะ มาตรงมาเรื่อยๆจะเห็นการประปาอยู่ซ้ายมือร้านเราอยู่ที่ซอยสองนะคะเลี้ยวลงมาจะมีลานจอดรถค่ะพอจอดรถเสร็จเดินลงมาริมโขงสักเล็กน้อยค่ะจะเจอร้านอยู่ริมโขงเลยนะคะ
ครับ
ค่ะ
Smile at Chiangkhan นะครับหรือว่าใน
ค่ะ
Facebook เจอไหมครับพี่แนน
ได้ค่ะสำหรับช่องทางต่อไปนะคะ search Facebook เลยค่ะ Smile at Chiangkhan เป็นภาษาอังกฤษนะคะส่วนเบอร์โทรติดต่อจะเป็นเบอร์ ศูนย์ แปด แปด ห้า หก สาม หก สาม เจ็ด เจ็ด ค่ะหรือ add ไลน์ได้ที่เบอร์โทรเลยค่ะ
ครับผมข้อมูลครบถ้วนนะครับคุณผู้ชมครับใครที่มาเที่ยวที่เชียงคานนะครับแนะนำเลยและที่สำคัญคือช่วงนี้อากาศเริ่มร้อนแล้วห้องพักติดแอร์นะครับคุณผู้ชมครับสบายมาเที่ยวแล้วก็เย็นๆทานอาหารกันได้เลยนะครับยังไงวันนี้นะครับต้องขอขอบคุณพี่แนนมากๆที่เปิดร้านนะครับแล้วก็แนะนำอย่างปลาจ่องนี่ผมก็เพิ่งเคยเจอครั้งแรกเหมือนกัน
ค่ะ ค่ะ
ขอบคุณพี่แนนมากเลยคร
ขอบคุณมากค่ะน้อังบอมค่ะสวัสดีค่ะ
บ ครับ ขอตัวทานอาหารก่อนนะครับคุณผู้ชมครับช่วงหน้ามีที่พักรออยู่จะเป็นที่ไหนเจอกันช่วงหน้าครับ Special Design วันนี้นะครับผมพาคุณผู้ชมนะครับมาอยู่ท่ามกลางบรรยากาศหุบเขานะครับของจังหวัดชลบุรีเพราะว่าตอนนี้นะครับผมอยู่ที่ Grand Lodge Hotel and Residence นะครับจะพาคุณผู้ชมนะครับมารู้จักวัสดุดีๆที่ทำโรงแรมนี้ขึ้นมารวมไปถึง Inspiration ของผู้สร้างด้วยจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวเราตามไปคุยกับเขากันข้างในครับไปครับ ก่อนอื่นต้องสอบถามเลยครับว่า Inspiration ในการทำโรงแรมนี้ขึ้นมาคืออะไรเหรอครับ
ธีมทั่วไปที่เนี่ยเราจะเห็นพื้นที่ทั่วไปที่
ครับ
ออกแบบคล้ายกับยุโรป
อ่า
หนักไปทางด้านในอิตาลีแล้วเนี่ย
ครับผม
เพราะฉะนั้นเจ้าของโครงการก็เลยอยากจะได้คล้ายๆให้พวกแบบเป็นธรรมดิก
ออกมา
ออกมาเป็นลักษณะอย่างนี้
ครับการก่อสร้าง ใช้อะไรเป็นวัสดุหลักครับ
ผนังก็จะเป็นบล็อกมวลเบา
ครับ
ซึ่งในแนวตั้งทั้งหมดเนี่ยจะเป็นบล็อกมวลเบาเพื่อ ประหยัดโครงสร้าง และบล็อกมวลเบาเนี่ย มีคุณสมบัติคือมันกันความร้อนนอกจากโครงสร้างซึ่งประหยัดเยอะมากแล้วแล้วก็ประหยัดค่าแอร์ความรวดเร็วในการก่อสร้างเร็วมาก
ครับและตอนนี้นะครับคุณผู้ชมครับเราก็อยู่ที่หนึ่งในห้องที่อลังการที่สุดของที่นี่นั่นคือชื่อห้องว่า Family
Family Suite
Family Suite นะครับแน่นอนบล็อกมวลเบา มีคนที่มีความเชื่อผิดๆเยอะแยะมากมายเลยครับว่าหนึ่งคือไม่ค่อยแข็งแรงถ้าสมมติเอ่อเราแขวนอะไรไปแป๊บเดียวแคร็กหรือว่าแตกอันนี้จริงขนาดไหนครับ
น่าจะเป็นความเข้าใจผิดหรือไม่รู้จริงจริงๆแล้วบล็อกมวลเบาของที่เราทำทั่วไปเนี่ยสามารถแขวนได้หมด ทีวีแล้วก็แผงไม้ตัวนี้นะฮะ
ครับ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับผู้ชมคนไหนนะครับที่คิดว่า บล็อกมวลเบาหรือว่าอิฐมวลเบาเนี่ยไม่แข็งแรงนี่เป็นความเชื่อที่ผิดมากเลยห้องนอนต้องมีแบบเสียงที่เงียบเก็บเสียงแล้วก็ป้องกันเสียงจากภายนอกเข้ามา
ไม่แข็งแรง
อันนี้อิฐมวลเบาก็มีคุณสมบัตินั้นด้วยใช่ไหมครับ
ถูกต้องครับแต่ว่าเราต้องเลือกขนาด
อ่า
ความหนาห้องนอนเนี่ย
ครับ
หรือผนังกั้นเนี่ยหนาสิบเซนอย่างต่ำ
อย่างต่ำคือต้องสิบเซน
ถ้าอยากให้นิ่งจริงๆคือสิบห้าเซน
อีกหนึ่งความเชื่อนะครับที่ใครหลายคนเนี่ยยังไม่รู้คือบล็อกมวลเบาอิฐมวลเบาของคิวคอนสามารถทำมาเป็นห้องน้ำได้ใช่ไหมครับ
ถูกต้องครับอิฐมวลเบาเนี่ยสามารถสร้างห้องน้ำซึ่งทำให้งานเร็วขึ้นส่วนที่เป็นพื้นที่เปียกที่เป็นห้อง shower เนี่ยเราก็จะ coating
ครับ
แล้วก็ในพื้นเราก็ coating แล้วก็ทดสอบน้ำเพราะฉะนั้นความชื้นก็ไม่ได้เข้ามาในบล็อกในในที่เราเห็นตอนนี้คือเราใช้แค่ เจ็ดจุดห้า เองนะ
เจ็ดจุดห้า เอ่อความใหญ่ของเขาใช่ไหม
ใช่เพราะว่าเราต้องมี finishing เช่นพวกกระเบื้องอะไรมันจะยิ่งหนาขึ้นไปอ่ะ
อ่าครับ
อาคารหลังนี้ก็คือโบสถ์คาทอลิกนะฮะมีส่วนโค้งส่วนเว้าอะไรเยอะแต่เชื่อไหมว่าเราใช้ผนังเป็นอิฐมวลเบาจะเห็นโถงโล่งเนี่ยผนังข้างๆเนี่ยเป็นอิฐมวลเบานะครับ
อ๋อไม้นี่คือยังไงเราก็ถือว่าเป็นตัวยึดใช่ไหมครับต้องยึดกับกับอิฐมวลเบาได้เห็นความพิเศษพิเศษอะไรนะครับเยอะแยะมากมายเลย
ตัวยึดยึดกับ ครับ นี่คือจุดจุดเด่นอันหนึ่ง
ครับวันนี้นะครับคุณผู้ชมก็คงได้ไอเดียใหม่ๆและก็ความรู้ดีๆด้วยนะครับสามารถนำไปใช้ตกแต่งบ้านหรือใครจะใช้สำหรับโครงการใหญ่ๆก็สามารถทำได้เช่นกันอยากรู้รายละเอียดเพิ่มเติมนะครับไปที่เว็บไซต์หรือ add ไลน์ข้างล่างนี้ได้เลยนะครับยังไงเดี๋ยวตอนนี้เราพักกันครู่หนึ่งช่วงหน้ามีอะไรดีๆรออยู่ครับ
สนับสนุนโดย คิวคอน คอนกรีตมวลเบาประหยัดพลังงานก่อสร้างไวใส่ใจสิ่งแวดล้อม
ทานอาหารกันเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับช่วงต่อไปเราไปดูห้องพักกันต่อดีกว่าห้องพักจะเป็นแบบไหนนะครับบรรยากาศจะเป็นยังไงไปรอชมกันได้เลยครับ
สนับสนุนโดย คอตโต้ สนับสนุนโดย คิวคอน คอนกรีตมวลเบาประหยัดพลังงานก่อสร้างไวใส่ใจสิ่งแวดล้อม สนับสนุนโดย คอตโต้
คอตโต้ได้สร้างคอนเทนต์ playlist ดีๆสำหรับคนที่กำลังเลือกซื้อกระเบื้องเลือกอย่างไรอะไรที่เหมาะกับพื้นที่คุณต้องการ Let's Tile เคล็ดลับฉบับคนช่างเลือกตอบโจทย์ใครที่กำลังซื้อกระเบื้องมองหาข้อมูลดีๆที่จะช่วยคุณเลือกซื้อได้อย่างถูกต้องสวยงามเหมาะกับการใช้งานลองคลิกเข้ามาได้เลยครับ คุณผู้ชมครับและตอนนี้นะครับเราอยู่ที่ที่พักนะครับชื่อว่าบ้านเพื่อนอยู่กับพี่แป๊ะนะครับพี่แป๊ะสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พี่แป๊ะครับบ้านเพื่อนเปิดมานานหรือยังครับพี่
เปิดมา ห้า ปีแล้วครับ
ห้าปีแล้วโอ้ยก็ถือว่าเปิดมาพอสมควรแล้ว
ใช่ครับ ครับ
ช่วงโควิดเป็นไงครับพี่ก่อนอื่นต้องถามพี่แป๊ะเลยนะครับว่าบ้านเพื่อนนี่ตกแต่งเป็นสไตล์อยากจะให้เป็นแบบไหนครับพี่
คือจริง ๆ อะ มันเป็นความชอบผมอยู่แล้วแหละ งานเกี่ยวกับพวกงาน
อ่า
Loft งานปูน ปูนดิบปูนเปลือย เงี้ยครับ
อ๋อ
อะฮะ ส่วนคอนเซปต์เกี่ยวกับบ้านเพื่อน อะไรเงี้ย มันมาจากแฟนผม
ครับ
คือเขาอยากให้มันเป็นอะไรที่อบอุ่น
อ่า
ๆ หน่อย
อ๋อเหรอ
เวลาแบบมีคนมาพัก อะไรเงี้ยครับ
ครับ
พวกชื่อห้อง อะไรพวกเนี้ย เขาจะเป็นคนคิดหมดเลย
อ๋อเหรอชื่อห้องแต่ละห้องคือมีชื่อด้วย
ใช่ ใช่ครับ
คุยเล่นกับพี่แป๊ะเล็กน้อยแล้วเดี๋ยวให้พี่แป๊ะนะครับพาเราเดินดูบ้านเพื่อนหน่อยดีกว่า
ครับผม
อยากจะรู้แล้วนะครับว่าห้องแต่ละห้องของพี่แป๊ะเนี่ยมีอะไรบ้างไปเดี๋ยวให้พี่แป๊ะนำเลยแล้วกันครับ
ครับผม ได้ครับผม
ไปเดี๋ยวตามพี่แป๊ะไปครับคุณผู้ชมครับจริงๆคือที่พักของพี่แป๊ะนี่ดูชิลมากเลยนะพี่
ครับ ก็สำหรับคนที่อยากมาพักผ่อนโดยเฉพาะอะครับ
ครับ
ส่วนใหญ่ถ้าแบบอยู่ อย่างเราก็เงียบ ๆ สงบ ๆ เงี้ยครับ
อ่าตรงนี้ก็คือสามารถจัดสมมุติว่าสมมุติว่าคนมาเยอะเนี่ยเปิดนี้แบบชิลกันตอนดึกอะไรอย่างนี้ได้ไหม
ใช่ครับ บางทีลูกค้ามาเป็นกลุ่มใหญ่ ๆ เขาก็จะมายกโต๊ะมาตั้ง มาชิล ๆ กันปิ้งย่าง
อ๋อ
อะไรเงี้ยได้อยู่ครับ
เอาปิ้งย่างได้เลย
ใช่ครับ
ชื่อห้องแรกนะครับรูมหนึ่งเพื่อนเล่นอันนี้พี่แป๊ะคิดหรือว่าแฟนพี่แป๊ะคิดนะ
แฟนเป็นคนคิด
แฟนคิดหมดเลย
ใช่ครับ
ไปเดี๋ยวเราเข้าไปดูห้องกันแล้วกันครับ
ครับ
พี่แป๊ะครับเอาเลยครับ
ไปนะครับ ครับ
โอเคอ่ะเข้ามาแล้วนะครับห้องที่หนึ่งเล่นเพื่อน
ไม่ใช่
เพื่อนเล่น
<laughs> เพื่อนเล่น เพื่อนเล่น
<laughs> เพื่อนเล่นห้องนี้ความพิเศษคืออะไรครับพี่แป๊ะ
ก็คือมันจะเป็นมุม มุมในการจัดวางอะครับ
ครับ
เราอยากจะให้ลูกค้าที่มาพักเนี่ย เขาได้สัมผัสกับวิวที่เราทำไว้ ก็คือวิวสวน อย่างเงี้ยครับ
อ่าบรรยากาศข้างนอก
ใช่ครับ
อ๋อ
แล้วเลยจะมีการจัดฟูกจัดเตียงให้มันติดกระจก แล้วตัวนี้จะใช้เป็นกระจกบานใหญ่
ครับ
ๆ เพื่อที่แบบเวลาเขาเปิดม่านเขาจะได้แบบมีความรู้สึก เออ มองเห็นด้านนอกเต็มที่
อ่า
อะไรเงี้ยครับ
จะได้ความแบบโปร่งๆอย่างเงี้ยเนาะพี่แป๊ะเนาะอ่ะห้องที่หนึ่งไปแล้วเดี๋ยวให้พี่แป๊ะพาไปดูอีกห้องแล้วกัน
ใช่ครับใช่ครับ ได้ครับ
เพื่อนอะไรไม่รู้นะครับเดี๋ยวไปรอดูชื่อห้องกัน <laughs> ไปครับไปครับพี่แป๊ะเชิญเลยครับไปครับคุณผู้ชมครับห้องต่อไปนะครับชื่อห้องเพื่อนเรียน
<chuckles> ครับ ครับ เพื่อนเรียน ใช่ครับ มันจะไต่ระดับมา
อ๋อแต่ระดับมา
ตรงนั้นเพื่อนเล่น ก็คือเด็กเล็กๆพอโตขึ้นมาหน่อยมาเป็นเพื่อนเรียนแล้ว
เพื่อนเรียน เอาเด็กเล็กๆอ่ะไปเพื่อนเรียนนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันครับเข้ามาแล้วนะครับคุณผู้ชมครับนี่คืออีกหนึ่งห้องพัก
ครับ ครับผมครับ
ของพี่แป๊ะ เพื่อนเรียนนะครับผมก็ได้บรรยากาศ loft ชิลๆเนาะพี่แป๊ะเนาะ
ใช่ๆกลุ่ม
ความแตกต่างของฝั่งสองคนนี่คือก็ไม่ค่อยแตกต่างกันใช่ไหมครับพี่
จะคล้าย ๆ กันครับ แต่ขนาดของห้องจะเท่ากันหมดนะครับ
อ่า
แต่แค่ว่าการรูปแบบการจัดวางเฟอร์นิเจอร์
อ่า
หรือว่า ฟูกเนี้ยจะอีกแบบหนึ่งแค่นั้นเอง
อ๋อจริง
ต่างกันนิดหน่อยครับ
ต่างกันนิดหน่อยนะครับ
ใช่ใช่ครับ
สมมุติว่าใครที่มาแล้วเนี่ยเผื่อวันนั้นโชคดีไม่มีลูกค้าเลือกห้องได้เลยไหมพี่แป๊ะ
เลือกได้เลยครับ
เลือกได้เลยคุณอยากพักตรงไหนนะครับ
ครับ ใช่ครับ
แล้วก็จะได้วิวที่แตกต่างกันด้วย
ใช่ครับ
เนาะเราดูห้องพักแบบสองห้องกันไปแล้วครับคุณผู้ชมพี่แป๊ะบอกว่ามีห้องพักครับสามคน
ใช่ใช่
มีอยู่สองห้องเท่านั้น
ใช่ครับผม
ไปเดี๋ยวเราไปดูแล้วกันครับว่าห้องนั้นจะใหญ่ขนาดไหนไปให้พี่แป๊ะนำไปเลยครับ
ครับ ครับผมอันนี้ห้องสำหรับสามท่านนะครับเป็นห้องที่ใหญ่กว่าโซนนู้น
ครับ อ่า
คือพักได้สำหรับสามท่านเป็นกลุ่ม
ครับ
อ่าตามชื่อห้องเลยครับตัวนี้เป็นยกแก๊งห้องนั้นจะเป็นยกกวนนะครับ
ยกแก๊งกับยกกวน
อ่ายกแก๊งกับยกกวน
อ่า
อ่าจะมีเตียงสำหรับสามสามสามท่าน
สาม ครับเสริมได้ไหม
ครับ เสริมได้ครับก็จะมีเสริมได้เสริมได้อีกหนึ่งครับ
อ๋อเสริมได้ อีกหนึ่งแล้วกัน
ก็เป็นสี่ท่าน
สี่ท่านนะครับคุณผู้ชมครับโอ้ยอย่างนี้ถ้าสมมติมาเป็นแบบครอบครัวสี่คนก็สบายเลย
สบายครับสบายเลยพ่อแม่ลูกมาพักได้เลยครับ
อ่ะ ครับผมอ่ะเดี๋ยวเราเข้าไปดูห้องใหญ่ของที่นี่กันครับคุณผู้ชมครับไป
ครับผม ครับ
เข้ามาแล้วนะครับคุณผู้ชมครับนี่คือห้องยกแก๊งกับยกกวน
ใช่ครับ
สไตล์นี้เลยเตียงนะครับนี่คุณผู้ชมให้ดูกันนะครับเป็นเตียงคู่เนาะ
ใช่ครับ ครับ
สองคนแล้วก็เตียงเดี่ยวหนึ่งคนนะครับ
ใช่ครับ
ตกแต่งสไตล์ loft
ลอฟเหมือนกันครับจะจะจะไม่ทิ้งแนวครับจะอยู่แนวประมาณแถวนี้ไปหมด
ครับ อ่า
คือจะเป็นขนาดที่แบบค่อนข้างใหญ่ครับใหญ่กว่าห้องนู้นประมาณพอสมควรอยู่ครับ
อืม ครับ
สิ่งอำนวยความสะดวกก็เหมือนเหมือนกับห้องนู้นครับแต่เราก็แค่ว่าสำหรับสามท่านเพิ่มขึ้นมา
อ่า ครับ
แล้วห้องนี้จะมีเป็นบาร์ให้นั่ง
อ่า
อ่าจะมีบาร์ให้นั่งมีเก้าอี้มีเบาะอย่างเงี้ยครับ
ครับตรงนู้นฝั่งตรงข้ามนี้ก็จะเป็นเอ่อโซนทานอาหารเช้าใช่ไหมครับพี่แบ๊ะ
ใช่ครับจะเป็นศาลาส่วนกลางครับให้ลูกค้าไปทานอาหารเช้าหรือนั่ง
ครับ
ชิลๆก็ได้ครับ
กาแฟก็ตรงนู้นก็มีเหมือนกัน
ตอนกลางคืน ใช่ครับ
พี่แป๊ะมีสระว่ายน้ำเหมือนกัน
มีให้บริการครับ
มีให้บริการไปเดี๋ยวเราไปดูสระว่ายน้ำของพี่แป๊ะกันครับคุณผู้ชมครับ
ใช่ครับ ครับผม
มาดูสระว่ายน้ำกันคุณผู้ชมเอาจริงพี่แป๊ะใครดีไซน์เนี่ย
ตัวสระว่ายน้ำเหรอครับ
ทั้งโซนเนี่ยพี่
อ๋อทั้งโซนนี้ผมคิดเองหมดเลยครับ
เออน่ารักมาก
แล้วก็ส่วนอ่าพวกรายละเอียดปลีกย่อยเงี้ยครับ
ครับ
แฟนเขาจะเป็นคนคิดส่วนพวกเนี้ยตาม step เลยครับแฟนผมเป็นคนคิดออกแบบทั้งหมด
ยังไงวันนี้นะครับเราก็ถือว่าได้มาดูที่พักใหม่ๆกันนะครับที่เชียงคานนะครับต้องขอขอบคุณพี่แป๊ะมากๆที่เปิดบ้านพักนะครับให้เราได้ดูกันนะครับขอบคุณพี่แป๊ะมากเลยครับ
ครับผม ครับ ยินดีครับยินดีครับสวัสดีครับ
สำหรับคุณผู้ชมคนไหนนะครับถ้าดูรายการของเราอยู่อยากจะมาพักที่บ้านเพื่อนครับพี่แป๊ะมีช่องทางการติดต่อและก็ทางจองทางไหนบ้างครับ
ครับ ก็คือทั้งช่องทางติดต่อนะครับหน้าเพจบ้านเพื่อนเชียงคานเลยนะครับผมในหน้า Facebook เลยนะครับแล้วก็มีจองกับ Agoda นะครับผมสองช่องทางนะครับผม
อืม ครับฝากไว้ด้วยนะครับคุณผู้ชมครับบรรยากาศดีๆนะครับแอร์เย็นๆและที่สำคัญคือมีสระว่ายน้ำด้วย
ครับผม
ต้องฝากคุณผู้ชมไว้ด้วยนะครับและแน่นอนนะครับเราก็ต้องขอขอบคุณนะครับผู้สนับสนุนของเราด้วยนะครับบริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชนคอตโต้ อิฐมวลเบาคิวคอน และขนมอบกรอบโฮมี่นะครับ ยังไงสัปดาห์หน้านะครับ เรายังอยู่ที่เชียงคานกันอยู่ จะมีที่ไหนนะครับ ที่บอมจะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวต้องติดตามกันนะครับยังไงวันนี้ขอบคุณพี่แบงค์อีกรอบหนึ่ง
ครับผมยินดีครับยินดีครับยินดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณมากครั บ เวลาของเราหมดแล้วนะครับ เจอกันใหม่สัปดาห์หน้า สวัสดีครับ
สนับสนุนโดย คอตโต้